สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองมีรถรุ่น L50 เข้าใหม่หลายคันเลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถรุ่น L5018 ทั้ง BT และ SP กันนะคะ และวันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะสำหรับตัวรุ่น L5018 นะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารุ่น L5018 อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มที่คันแรกกันเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรถที่รุ่น L5018 SP นะคะที่เราเอามาทำโปรโมชั่นนะคะ ไปพร้อมกับชุดใบดันและผานพรวนนะคะ ผานพรวนเป็นผานพรวนของตาช้างเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สภาพของตัวรถนะคะ จะเป็นสภาพเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าใครที่กำลังมองหารถรุ่น L50 SP ใหม่ๆนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ คันนี้เลยค่ะ กุ้งแนะนำราคาเบาๆนะคะ เราเอามาจัดโปรนะคะ รถคันนี้เพิ่งเข้าเลยนะคะ สีสันสีเดิมทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราไล่ดูกันไปเลยนะคะ ราคา 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดูสีตัวรถนะคะ ตัวสีน็อตนะคะ สีเดิม ยางหน้าเป็นยางหน้าใหม่นะคะ ส่วนยางหลังนะคะก็เป็นยางหลังที่สภาพดีมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 90% ขึ้นเลยนะคะ เป็นของดันลอปนะคะ เราเข้ามาดูที่ห้องผู้โดยสารนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะเดิมติดโรงงานมานะคะ สภาพใต้ตรงนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ 1,545 ชั่วโมงนะคะ ไล่ดูกันไปนะคะ ไปทางด้านหลังรถนะคะ เน้นย้ำเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่จัดโปรนะคะ 499,000 บาท ข้างหลังท้ายรถนะคะ ไม่มี ดามไม่มีเชื่อมนะคะ แล้วก็ตัวซีลนะคะยังไม่เคยเปลี่ยนนะคะ รอยมาร์กยังมีอยู่ทุกจุดนะคะ ลูกค้า ไฟเลี้ยวไฟท้าย ไฟติดรถไฟเดิมนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยแตกนะคะ รอยร้าวค่ะ ดูสภาพโดยรวมของคันนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะคันถัดไปนะคะก็เป็น L5018 SP สภาพเดิมๆเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ 519,000 บาท ไปพร้อมกับอุปกรณ์ 2 ชิ้นใบดันและผานพรวนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพรอบๆคันของคันนี้กันเลยนะคะ รถคันนี้สภาพเดิมๆนะคะ สภาพเดิมทั้ง 3 คันเลยที่กุ้งเอามาลงมาวันนี้นะคะ L5018 SP นะคะ ตัวซีลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไม่เคยแกะนะคะ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะคะ สภาพสีรถรอยมาร์กยังอยู่ สีตัวน็อตสีเดิมทุกจุดนะคะ ยางตัวนี้เป็นยางเดิมติดรถมานะคะ เป็นตัวโอตานินะคะ ส่วนยางหลังนะคะอยู่ที่ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ คือกุ้งถือไปเลย 90% นะคะ สีล้อกระทะสีเดิมนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ห้องผู้โดยสารกันนะคะ ตัวนี้แบตไม่มีไม่ได้ใส่แบตห้องผู้โดยสารนะคะเบาะรถเป็นเบาะเดิมนะคะ ราคา 519,000 บาทนะคะสภาพเดิมๆนะคะ สำหรับร้านพูนเสมอนะคะขายเป็นเงินสดหรือทำเรื่องผ่านธนาคารธกส.หรือว่าธนาคาร หรือสหกรณ์ได้นะคะตัวท้ายรถนะคะมาดูท้ายรถกันนะคะไม่มีรอยเชื่อมรอยดามนะคะมีรอยมาร์กอยู่นะคะ ซีลล้อหลังยังไม่เคยเปลี่ยนนะคะตัวไฟเลี้ยวไฟท้ายนะคะเป็นไฟเดิมติดโรงงานมาเลยนะคะดูสภาพยางหลังนะคะ ทุกจุดเดิมๆทุกจุดถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะชอบรถสภาพเดิมๆนะคะนี่เลย L5018 SP ของที่ร้านสวยมากๆเลยนะคะแต่ชอบคันไหนก็เลือกคันนั้นได้เลยนะคะแต่กุ้งแนะนำเลยคันที่จัดโปรโมชั่นนะคะควรรีบจองนะคะ แล้วก็คันถัดมานะคะก็เป็น L5018 SP เหมือนกันนะคะชอบคันไหนดูได้เลยนะคะราคาของคันนี้ 519,000 บาทเหมือนกันนะคะสภาพเดิมทุกจุดนะคะ ซีลยังไม่เคยเปลี่ยนนะคะซีลล้อหน้าล้อหลังยังไม่เคยเปลี่ยนนะคะ สภาพยาง คันนี้อยู่ที่ประมาณ 80% นะคะ ทุกจุดนะคะรอยมาร์กยังมีอยู่ตัวสีน็อตนะคะสีเดิมนะคะ เราไปดู ห้องผู้โดยสารนะคะเบาะเป็นเบาะเดิมนะคะคันนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่900 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ จริงๆ2คัน 519,000 เนี่ยอยู่ที่900 ชั่วโมงทั้ง2คันนะคะ ตัวนี้ชั่วโมงจะทำงานจะน้อยหน่อย2คันนี้นะคะยางเป็นยางติดรถมาของตัวดันลอปนะคะยางตัวนี้ดอกยางอยู่ที่ประมาณ 90% เลยนะคะ ไปดูช่วงท้ายรถกันนะคะ ทั้ง2คันทั้ง3คันที่กุ้งเสนอไปเนี่ยเป็นมีอุปกรณ์2ชิ้นในเบียดันผ่านพวนนะคะ ตัวนี้ซีลก็ยังไม่เคยแกะนะคะไม่เคยเปลี่ยนนะคะแล้วก็ตัว รอยเชื่อมรอยดามไม่มีนะคะรอยมาร์กมีอยู่ทุกจุดนะคะสภาพเดิมๆทั้ง3คันเลยนะคะลูกค้า หากลูกค้าสนใจนะคะเรียนเชิญที่พูนเสมอแทรคเตอร์สาขา1นะคะหรือว่าหากไม่สะดวกนะคะกุ้งแนะนำเลยนะคะชอบคันไหนโทรหากุ้ง 0634539224 แล้วก็ทำการวิดีโอคอลลูกค้าสามารถซื้อออนไลน์ได้โดยการส่ง add ไลน์ 0634539224 นะคะแล้วก็ขอรูปภาพขอคลิปวิดีโอหลังจากขอคลิปวิดีโอกันเสร็จแล้วตกลงราคากันเสร็จแล้วก่อนโอนจองมัดจำ วิดีโอคอลกุ้งคู่กับรถนั้นๆนะคะไม่ใช่วิดีโอคอลกุ้งคู่กับเล่มทะเบียนนะคะต้องคู่กับรถคันที่ลูกค้าสนใจเท่านั้นนะคะนี่คือเทคนิคสำหรับการซื้อ มัดจำทางออนไลน์ทำยังไงไม่ให้มิจฉาชีพหลอกเราต้องวิดีโอคอลกับคนขายแล้วก็รถตัวนั้นนะคะเพราะมิจฉาชีพจะไม่มีรถคันนั้นนะคะแต่ถ้าไปวิดีโอคอลคู่กับเล่มทะเบียนเล่มทะเบียนอะไรก็ไม่รู้นะคะลูกค้าเรามาดูคันสุดท้ายกันนะคะคันนี้ก็สำหรับคน งบไม่ถึง L5018 SP นะคะ มันก็จะเป็นคันโปรโมชั่นของรุ่น DT L5018 DT สภาพสวยๆกันนะคะ ราคาอยู่ที่ 439,000 บาทนะคะสำหรับรถคันนี้เราจะเก็บสีบางจุดเท่านั้นนะคะ ส่วนยางเป็นโอ้ยได้คุ้มมากๆ ได้ยางใหม่ 4 เส้นนะคะ ลูกค้า 439,000 บาทเท่านั้นนะคะ หากลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้อยู่ที่ 2,200 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูที่ห้องผู้โดยสารนะคะ สำหรับเบาะรถนะคะ ก็จะเป็นเบาะหุ้มใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชั่วโมงการทำงาน 2,200 ชั่วโมงการทำงานของที่ร้านนะคะ จะเป็นชั่วโมงแท้นะคะ ลูกค้ายาง 4 เส้นยางใหม่ 439,000 บาท รถปรับสภาพพร้อมใช้งาน คุ้มมากๆ ช่วงท้ายรถนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยดามทุกจุดนะคะ รถของที่ร้านจะเป็นรถปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ และมาตรฐานของพูนเสมอซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยนะคะ เราจะมีเปลี่ยนกรองทุกกรองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรองโซล่ากรองน้ำมันเครื่อง กรองไฮดรอลิก และตัวกรองอากาศเปลี่ยนใหม่ให้หมดน้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่ส่วนของเหลวไฮดรอลิกนะคะ เราใช้เป็นเติมนะคะ หากลูกค้าสนใจหรือว่าวันนี้ดูคลิปนี้มีเพื่อนมีญาติกำลังมองหารถนะคะ สามารถแนะนำได้ทางร้านมีค่าแนะนำให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งเน้นย้ำเบอร์โทรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 0634539224 ฝากรถทั้ง 4 คันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ